ตำนานเพลงที่คอยตักเตือนคนมีความฝันว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายกับเพลง It Never Rains in Southern California สวัสดีครับ LOOKS คลิปนี้ครับผมขอพูดถึงเรื่องความฝันกันหน่อยดีกว่าเพื่อนๆผมเชื่อเลยนะว่าทุกคนน่าจะมีความฝันของตัวเองรวมถึงตัวผมด้วยแต่การที่จะทำให้ฝันเป็นจริงเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องใช้เงินใช่ไหมซึ่งการทำงานแล้วมีเงินเยอะๆเนี่ยบางครั้งมันต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่ๆต่างๆคนรอบตัวผมเนี่ยมีหลายคนที่เข้ามาในกรุงเทพแล้วก็ฝันไม่เป็นจริงต้องกลับบ้านทั้งที่ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือบางคนครับที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็กลมกลืนกลายเป็นคนกรุงเทพแล้วก็ลืมความฝันไปเลยซึ่งมันมีเพลงเพลงหนึ่งครับที่เขียนขึ้นจากเหตุการณ์คล้ายๆที่ผมเล่าไปตะกี้มันชื่อเพลงว่า It Never Rains in Southern California ครับเป็นเพลงที่หลอกล่อคนมีความฝันครับของศิลปินชาวอังกฤษที่ชื่อว่าอัลเบิร์ตแฮมมอนด์เป็นเพลงที่โหพูดได้เลยว่าฟังแล้วเจ็บใจแน่นอนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้มันเป็นยังไงและมันน่าสนใจแค่ไหน
Seems it never rains in Southern California. Seems I've often heard that kind of talk before.
ในยุค เจ็ดสิบ ครับเพื่อนๆที่ประเทศอเมริกาเนี่ยจะมีเพลงเพลงหนึ่งครับดังมากมันชื่อว่า It Never Rains in Southern California คือด้วยทำนองเพลงโฟล์กที่มันฟังสนุกสนุกแล้วก็ทำนองที่มันติดหูบวกกับเนื้อหาเพลงที่กินใจผู้คนเนี่ยเพลงนี้เลยเป็นเพลงที่ popular มากๆครับก่อนที่จะเกิดเพลงนี้ครับต้องเล่าย้อนไปถึงตัวศิลปินหน่อยครับว่าเขาแต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้ยังไงคือในยุค หกสิบ ครับอัลเบิร์ตแฮมมอนด์เนี่ยเป็นนักร้องจากประเทศอังกฤษเนอะเขาก็ออกเดินทางตามหาความฝันแหละออกเดินทางท่องเที่ยวเป็นศิลปินไปทั่วยุโรปเลยแต่ว่าการเดินทางครั้งแรกของเขาเนี่ยพูดได้เลยว่าล้มเหลวแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยครับถึงขั้นแบบว่าไม่มีเงินกินข้าวเลยอะเล่นดนตรีก็เละเทะไม่มีเงินทำอะไรก็ไม่ได้จนเขาต้องเหมือนแบบว่าไปเดินขอเศษเงินครับของผู้คนในสถานีรถไฟของประเทศสเปนแล้วตอนนั้นครับญาติของเขาที่กำลังจะมาฮันนีมูนที่สเปนเนี่ยก็มาเห็นอัลเบิร์ตแฮมมอนด์แต่แฮมมอนด์เนี่ยก็มีทิฏฐิส่วนตัวว่าเฮ้ยอย่าบอกพ่อนะอย่าบอกคนที่บ้านนะว่าเห็นลูกชายเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ญาติเขาก็บอกว่าได้แต่ว่าต้องแลกนะนายจะต้องกลับไปที่ประเทศอังกฤษกลับบ้านซะมันเป็นแบบนี้ครับคนที่ออกเดินทางตามหาความฝันน่ะผมเชื่อว่าหลายคนมักจะต้องโกหกที่บ้านว่าเฮ้ยชีวิตตอนนี้เราดีอยู่นะแต่แท้จริงแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดความจริงไปอ่ะคนที่บ้านก็อาจจะแบบรู้สึกอยากให้เรากลับบ้านรู้สึกสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่อัลเบิร์ตแฮมมอนด์กลับไปบ้านเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเขียนเพลงเพลงหนึ่งครับเอามาจากประสบการณ์ของตัวเองตอนไปเล่ร่อนอยู่ที่ยุโรปแล้วก็ประสบการณ์ของเพื่อนๆนักดนตรีด้วยกันเขียนเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาครับแล้วมันก็ชื่อเพลงว่า It Never Rains in Southern California อัลเบิร์ตแฮมมอนด์ยังไม่เคยไปแคลิฟอร์เนียตอนใต้ครับแต่ว่าเขาเขียนเพลงนี้ขึ้นมาก่อนครับเพราะว่า เขามักจะได้ยินชื่อเสียงว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นเมืองแห่งการแสวงหาโอกาสนะเออเป็นเมืองที่ผู้คนมากมายมักจะเดินทางเข้าไปตามหาความฝันนั่นเองครับพอเขาเขียนเพลงนี้เสร็จครับมันก็ยังไม่ได้ดังอะไรมากนะเขาก็ยังไม่ได้โปรโมทยังไม่ได้เล่นจริงจังมากมายจนกระทั่งเขาไปประเทศอเมริกาครับแล้วเพลงเพลงนี้ครับก็จะเปลี่ยนชีวิตของอัลเบิร์ตแฮมมอนด์ไปตลอดกาลครับเราเดินทางไปประเทศอเมริกาครับแล้วก็ฟังเรื่องราวของเพลงกันดีกว่าว่ามันเกี่ยวข้องกับอัลเบิร์ตแฮมมอนด์และก็ความฝันของคนหนุ่มสาวได้ยังไง ไปลองดูประโยคเปิดเพลงกันเลยดีกว่าโอ้โหเปิดมาก็น่าสนใจแล้วครับนี่มันเล่าว่าอย่างนี้เลยนะ
Got on board a westbound seven forty-seven. Didn't think before deciding what to do. All that talk of opportunities, T V breaks and movies rang true. Sure rang true.
คืออัลเบิร์ตแฮมมอนด์เนี่ยเขานั่งเครื่องบินครับไปที่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมมุ่งสู่ตะวันตกเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าไปที่นั่นแล้วจะไปทำอะไรแต่สื่อทีวีโทรทัศน์แล้วก็พวกภาพยนตร์เนี่ยมักบอกว่าถ้าเกิดบินไปที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้เนี่ยชีวิตจะประสบความสำเร็จครับเขาก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดไปที่นั่นน่ะจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนอัลเบิร์ตแฮมมอนด์เลยบินไปที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้นั่นเองครับนี่ก็เป็นประโยคเปิดของเพลงเลยเล่าถึงการเดินทางของคนคนหนึ่งเลยครับเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมว่าสื่อทีวีโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นเหมือนโฆษณาชวนเชื่อแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี้ยพวกอะไรพวกนี้มักจะหลอกล่อเราว่าถ้าเกิดเราทำสิ่งนี้แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดเราลงทุนในหุ้นถ้าเกิดเราออกเดินทางตามหาความฝันถ้าเกิดเราแบบว่าไปที่เมืองใหญ่ๆเนี่ยชีวิตเราจะแบบประสบความสำเร็จแน่นอนครับสื่อในอดีตก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันครับแต่สิ่งที่สื่อไม่ได้บอกครับก็คือทุกคนเนี่ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จครับมันจะมีแค่หนึ่งในสิบเท่านั้นแหละอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆคนอเมริกันในยุคนั้นเนี่ยจะมีมุมมองชีวิตครับที่เราน่าจะเคยคุ้นหูนะกับคำว่า American Dream หรือว่าความฝันของชาวอเมริกัน คนอเมริกันเนี่ยมักจะมีชุดความคิดที่เชื่อว่าถ้าเกิดเราเนี่ยตื่นเช้าทำงานหนักด้วยความมุ่งมั่นชีวิตจะประสบความสำเร็จครับชีวิตจะมีฐานะที่ดีขึ้นมีฐานะทางสังคมมีหน้าที่การงานมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นถ้าเกิดเราทำงานอย่างหนักแล้วก็อยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆคำพูดเนี้ยครับมันก็เลยทำให้คนทุกคนเลยแล้วกันครับเดินทางครับจากเมืองเล็กๆเนี่ยหลั่งไหลเข้าสู่เมืองใหญ่ครับเพื่อที่จะทำตามความฝันแล้วก็ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จก็แน่นอนครับเรามักจะเห็นหนังหลายๆเรื่องเลยนะที่มักจะเล่าถึง American Dream ที่แบบว่า คนเนี่ยเหมือนแบบไปอยู่ในเมืองใหญ่แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นใส่สูทผูกไทมีรถหรูแล้วก็มีฐานะทางสังคมที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นชุดความคิดเนี้ยมันก็ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ในประเทศอเมริกาเพียงอย่างเดียวครับคนยุโรปคนเอเชียเองอ่ะก็ได้ยินชุดความคิดนี้เหมือนกันแล้วก็เลือกที่จะเดินทางไปอเมริกาครับเพราะเชื่อว่าที่นั่นอ่ะคือดินแดนแห่งโอกาสพวกเขาสามารถชุบชีวิตตัวเองได้จากที่อเมริกานั่นเองครับรวมถึงอัลเบิร์ตแฮมมอนด์ด้วยที่เลือกเดินทางจากอังกฤษเนี่ยไปที่อเมริกาครับ แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจครับเพราะว่ามันดึงดูดผู้คนมาตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหนานมากเลยว่าย้อนไปเลยตั้งแต่แบบว่าช่วงปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ อเมริกาเนี่ยจะมียุคหนึ่งครับชื่อว่ายุคตื่นทองที่แคลิฟอร์เนียก็จะมีพวกนักธุรกิจนักลงทุนมากมายเดินทางเข้าไปที่แคลิฟอร์เนียครับแล้วก็ขุดเหมืองกันรวมถึงเหล่าคนงานด้วยครับเพราะเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเดินทางไปทำงานที่แคลิฟอร์เนียแล้วอ่ะจะได้เงินเยอะขึ้นชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วก็จะประสบความสำเร็จไม่ต้องเป็นชนชั้นแรงงานต่อไปผ่านไประยะเวลาแป๊บหนึ่งครับไม่นานไปถึงยุคประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ แคลิฟอร์เนียเนี่ยกลายมาเป็นเมืองที่ผลิตหนังใหญ่ที่สุดในโลกครับก็คือฮอลลีวูดนั่นเองฮอลลีวูดเนี่ยมันเป็นเมืองแห่งแสงสีเสียงใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้คนทุกคนเนี่ยที่เชื่อว่าเราอ่ะเดินทางไปฮอลลีวูดแล้วอ่ะจะทำให้เรากลายเป็นคนโด่งดังมีสิทธิ์ที่จะเป็นดารา มีสิทธิ์ที่เป็นนักร้อง มีสิทธิ์ที่ชุบตัวเองและการจากเมืองมายา แล้วก็จะประสบความสำเร็จครับ แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันเป็นเมืองที่คนเดินทางหลั่งไหลเข้าไปทำงาน แล้วก็แสวงหาโชคกันเยอะใช่ไหม แต่สิ่งที่ตามมาก็คือไม่ใช่ทุกคนครับที่จะประสบความสำเร็จ ตามสถิติแล้วเนี่ยรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นรัฐที่มีคนไร้บ้านเยอะที่สุดในประเทศอเมริกาเลยทีเดียวครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งเช็คไปเนี่ยโอ้โหหลักแสนคนเลยนะ แน่นอนครับคนเข้าไปตามหาความฝัน คนเข้าไปทำมาหากิน แต่สิ่งที่ได้มากับมักจะเป็นความผิดหวังครับ ต้องมีหลายคนที่นอนริมถนน นอนในรถไฟใต้ดิน หน้าร้านอาหารใหญ่ๆ แล้วก็รอเพื่อร้านเปิดแล้วก็ไปขอเศษอาหารเศษเงินจากคนเหล่านั้น เหตุการณ์และบริบทต่างๆที่ผมเล่ามาครับอัลเบิร์ตแฮมมอนด์ก็เลยหยิบตรงนี้แหละครับมาเขียนเป็นเพลง It Never Rains in Southern California คืออัลเบิร์ตแฮมมอนด์เขียนเพลงนี้ก่อนที่จะเดินทางไปอเมริกาด้วยซ้ำครับแต่ว่าชื่อเสียงของมันน่ะโด่งดังมาถึงอังกฤษครับเขาก็เลยเลือกที่จะเขียนเพลงนี้ขึ้นมานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูท่อนฮุกกับท่อนจบเพลงกันดีกว่าครับโอ้โหมันเล่าถึงความฝันได้เจ็บแสบมากๆครับ
Seems it never rains in Southern California. Seems I've often heard that kind of talk before. It never rains in California.
But girl, don't they warn ya? It pours, man, it pours.
ก็มันแปลความหมายได้ประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันราบรื่นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆหรอกในความคิดของเรานะแต่ว่ามันไม่มีใครเตือนหรอกครับถ้าเราไปที่นั่นแล้วอ่ะพูดได้เลยว่าโอ้โหมรสุมรออยู่ครับ feel เหมือนนั่นแหละครับเหมือนแบบว่าไม่มีใครเตือนหรอกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเพื่อนๆการเดินทางตามหาความฝันเนี่ยมันยากกว่านั้นครับ ทุกความฝันทุกเป้าหมายมันจะต้องมีความทะเยอทะยานเนอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกฝันทุกเป้าหมายจะเป็นจริงอย่างอัลเบิร์ตแฮมมอนด์เองเนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็โอ้โหเละเทะไปประมาณนึงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเดินทางตามหาความฝันครับทำต่อไปแล้วก็ทำอย่างระมัดระวังครับถ้าเกิดมีจุดไหนที่ไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยก็ถอยออกมาก้าวหนึ่งก็ได้แล้วก็ค่อยๆไปครับลูกคลิปนี้ครับก็ขอฝากตัวลาไปก่อนครับกับเพลงเพราะๆความหมายดีๆเพลงนี้ครับส่วนครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ It's never rain in Southern California.